เกษตรบ้านนอกสวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็พบกับเกษตรบ้านนอกเด้อจ้า ยามมื้อแลงพี่น้อง อากาศร้อนหลายจ้า ยามมื้อเว็นนี่ถ่ายบ่ได้ ถ่ายยามมื้อแลงมาให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันเด้อจ้า ช่วงนี้ก็ห่อฝรั่งกิมจูจ้า ติดหน่วยดกคักพี่น้อง ทั้งหน่วยน้อยหน่วยใหญ่เด้อจ้า ออกดอกอยู่ก็มี ช่วงนี้ก็อากาศสิร้อนเนาะจ้า อากาศสิร้อน ลมแรง หน้าแล้งเนาะ ก็แต่สวนเฮาก็ถือว่าติดหน่วยดีอยู่จ้า นี่เนาะ อันนี้แต่งลูกไว้แล้วบ่ทันได้ห่อจ้า ก็สิมีเป็นเพลี้ยเป็นหยัง เป็นเพลี้ยไฟคือกันเด้อจ้า เป็นคือสวนอื่นนั่นล่ะ แต่ว่าเฮาเน้นแบบว่าหดน้ำเรื่อยๆเด้อจ้า ให้น้ำบ่อยๆ ก็เฮ็ดให้การสลัดลูกอะหยังนี่ก็ดีขึ้นจ้า ก็ได้ผลผลิตอยู่พี่น้อง ซุมห่อไปก็บ่ทันได้หล่นเด้อจ้า ถ้าเป็นปีที่แล้วนี่ห่อไว้นี่หล่นถิ่มเบิดเด้อจ้านะ ถุงที่เฮาห่อไว้นะ แต่ลูกเสียก็หลายคือกันจ้ะ ลูกที่แบบว่าลมพัดเนาะ ลมมันแฮงคัก ลมพัดถืกง่าถืกหยังกะปลิวหลายเบิดเด้อจ้ะ ห่อฝรั่งช่วงนี้ก็สิได้ห่อแค่ช่วงเช้าเด้อจ้ะ ช่วงเช้ากับช่วงยามมื้อแลงจั่งซี้ล่ะ ยามมื้อเว็นนี่ห่อบ่ได้จ้ะ แดดร้อนหลาย สู้แดดบ่ไหวเนาะ ก็พากันห่อยามมื้อแลงเอาจ้ะ ห่อไล่รุ่นไปเรื่อยๆเด้อจ้ะ เพราะว่าเขาสิมีทั้งลูกที่พอห่อแล้ว ลูกน้อยก็มี เพิ่งออกดอกก็มีจ้ะ รอบนี้น่าจะได้ห่อกันยาวๆเลยล่ะ นี่ตาโชคกำลังห่ออยู่เด้อจ้ะ ดกบ่ต้นนี้
ดกครับ
ดก <laughs> ฮอดห่อบ่ทันเนาะ
ดกหลาย
ดกหลายจนห่อบ่ทันเด้อจ้ะ ทั้งหน่วยใหม่หน่วยเก่า ห่อบ่ทัน เพราะว่าเฮาห่อบ่ได้ยามมื้อเว็นนำล่ะเนาะ
บ่ได้ห่อเบิดมื้อ
ได้ห่อแค่ช่วงเช้ากับช่วงแลงกับหน่วยพอเก็บแล้วก็มีเด้อจ้ะ ซุมที่ห่อก่อนหน้านี้เนาะ นี่ ลูกใดที่แต่งไว้แล้วก็รอได้ใช้ จักหน่อยก็ค่อยห่อจ้ะ ช่วงหน้าร้อนนี่สิเน้นห่อลูกที่หน่วยใหญ่แน่เด้อจ้ะ เพราะว่าป้องกันการหลุดร่วงเนาะพี่น้อง ถ้าห่อหน่วยน้อยหลายลางเทื่อมันกะเฮ็ดให้มันหล่นน่ะจ้ะ มันหล่นบ่ได้ผลผลิต ก็เลยเอาไซส์ที่แบบให้มันใหญ่กว่าหน้าอื่นขึ้นมาแน่จ้ะ เอาเหรียญ 10 บาทขึ้นพุ้นละ อย่างเช่น ง่านี่มีสองหน่วยเนาะ โอ้ มีฮอดแมงบ้ง งานี้มีสองหน่วยก็สิห่อไว้จั่งซี้ก่อนจ้ะ ห่อเอาหน่วยเดียวนั่นล่ะ แต่ว่าอีกหน่วยหนึ่งที่อยู่เทิงกันมานี่ก็สิเอาไว้ก่อน บ่ทันหนีบถิ่มเด้อจ้ะ แล้วรอบหน้าที่เฮามาวนอีกรอบหนึ่ง ถ้าลูกที่เฮาห่อไว้นี่ มันบ่สลัด มันบ่หล่นนี่ เฮาค่อยหนีบหน่วยที่เฮาเอาไว้สำรองนี่ถิ่มเด้อนะจ้ะ เรียกว่าเอาไว้สำรองเนาะ เอาไว้แบบว่าเผื่อลูกนี่มันสลัด มันหล่น เฮาก็สิได้ห่อลูกนี่แทนนะจ้ะ เอาไว้ก่อน เพราะว่าหน้าแล้งมันก็เฮ็ดยากแน่ ต้องเอาไว้เป็นลูกแบบว่า เผื่อสำรองไว้ เอาไว้ห่ออีกรอบหนึ่ง เผื่อมันหล่นจ้ะ แต่กะที่ห่อมามันกะบ่หล่นดอกจ้ะ แต่เอาไว้ก่อนนะ ถ้ามันบ่หล่นเฮาค่อยมาหนีบถิ่มรอบหน้าที่วนขึ้นมาต้นนี้อีกรอบหนึ่งนะจ้ะ ก็เฮ็ดแบบนี้ล่ะ ก็ได้ผลอยู่จ้ะ ถ้าลูกใดหล่นเฮากะห่ออีกลูกหนึ่งที่เฮาจ่งไว้เนาะ เฮาค่อยสิบ่ได้เสียโอกาสเนาะพี่น้อง เอาเผื่อๆ ไว้จ้ะ ถ้าเขาบ่หล่นเฮาก็ค่อยหนีบถิ่มทีหลังจ้ะ ถ้ากิ่งใดเอาไว้สองลูกสามลูกได้ก็เอาไว้จ้ะ กิ่งใดน้อยๆ ก็เอาไว้ลูกเดียว ดกดีอยู่เด้จ้ะ อันสลัดก็สลัดอยู่เด้ แต่เขาก็ออกดอกดีคักอะ ออกดอกดีหลาย นี่รุ่นน้อยๆ จั่งซี้ก็หลายนะจ๊ะ ในต้นหนึ่งนี่มีหลายไซส์คัก กำลังออกดอกก็มี มื้อนี้ก็บ่มีอิหยังหลายจ้ะพี่น้อง เอาบรรยากาศในสวนเด้อจ้ะ ห่อฝรั่งวนไปละจ้ะช่วงเนี้ย ห่อรอบร่องนี่เสร็จกะ ไปร่องถัดไปวนไปจนฮอดหน้าไฮ่หน้าสวนพู้นละจ้ะ เนี่ยบรรยากาศในไฮ่ยามมื้อแลงมาให้เบิ่งพี่น้อง ยามมื้อแลงก็อากาศเย็นดีอยู่จ้ะ นี่ตะเว็นตกภูแล้ว ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องด้วยจ้า กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องเกษตรบ้านนอกแหน่เด้อจ้า ว่างๆ ก็สิเฮ็ดคลิปการทำการเกษตรมาให้ชมกันจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า